เรื่องราวของข้าราชการวัยเกษียณที่เอาแต่เฝ้ารอลูกหลานกลับบ้านแต่ด้วยความคิดถึงคุณตาแกเลยตัดสินใจเดินทางแสนไกลไปเยี่ยมลูกหลานเพียงลำพังด้วยตัวเองหวังจะได้เห็นว่าพวกเขานั้นสุขกายสบายใจแม้ความจริงมันอาจไม่ได้เป็นดังที่จินตนาการเอาไว้ก็ตามในภาพยนตร์เรื่อง Everybody's Fine ทุกๆคนสบายดี แรกเรื่องมาเราจะได้เจอกับคุณตามาเตโอวัยเจ็ดสิบที่กำลังคุยกับภรรยาที่ล่วงลับแม้ว่าภรรยานั้นจะจากไปหลายปีแต่แกยังคงบอกเล่าเรื่องราวต่างๆโดยซัมเมอร์นี้แกจะนัดลูกๆไปพักผ่อนที่บังกะโลติดทะเลเหมือนสมัยก่อนที่ครอบครัวของเราชอบไปเที่ยวทะเลด้วยกันซึ่งแกนั้นก็บรรยายส่งไปหาภรรยาบนฟ้าว่าซัมเมอร์นี้พวกเราจะต้องมีความสุขมากแน่ๆแต่พอถึงเวลาซัมเมอร์ลูกๆทั้งห้ากลับพากันเทพ่อกันทุกคนเพราะพวกเขาไม่มีใครว่างเลยสักคนและไม่มีใครสะดวกเดินทางมาที่นี่ทำให้คุณตามาเตโอก็ต้องคืนค่าห้องจ่ายเงินมัดจำไปฟรีๆเจ้าของบังกะโลนั่นก็เห็นใจแต่แกนั้นกลับมองโลกในแง่ดีบอกว่าแกน่ะเข้าใจลูกๆทั้งห้าคนเพราะต่างคนน่ะก็ต่างมีหน้าที่และเราก็แค่รอซัมเมอร์ถัดไปแต่ในคืนนั้นคุณตามาเตโอแกน่ะก็คิดบางอย่างออกจัดการเก็บข้าวเก็บของพร้อมกับของฝากเต็มลังในเมื่อลูกๆนั้นมาหาเราไม่ได้เราก็ไปเยี่ยมเขาด้วยตัวเองซะเลยเพราะว่าตัวแกเองก็ยังไม่เคยเห็นว่าเหล่าลูกๆอยู่กินและทำงานกันยังไงเลยจะเดินทางเข้าเมืองใหญ่ในอิตาลีด้วยตัวเองเช้าวันรุ่งขึ้นคุณตานั้นก็เดินทางมาที่สถานีรถไฟโดยนายสถานีที่รู้จักแกนั้นก็ทักเพราะร้อยวันพันปีไม่เคยเห็นแกน่ะเดินทางสักทีตาแกที่ตื่นเต้นน่ะก็รีบบอกว่าแกกำลังจะไปเยี่ยมลูกๆแต่แกน่ะกลัวเครื่องบินเลยจะนั่งรถไฟไปแทนนายสถานีที่ได้ยินอย่างนั้นเขาน่ะก็อวยพรให้ตาน่ะโชคดีจากนั้นก็จะเป็นภาพในวันวานสมัยที่ลูกๆทั้งห้ายังคงเป็นเด็กน้อยโดยที่พ่อกับแม่จะมานั่งเฝ้าลูกๆนั้นเล่นน้ำทะเลและจะมีลูกคนสุดท้องที่เขานั้นมีชื่อว่าอันวาโรจะคอยถอนผมงอกให้พ่อก่อนจะแซวว่าถ้าถอนหมดนี้มีหวังว่าพ่อน่ะผมหมดหัวแน่ๆในตอนนั้นเจ้าหน้าที่นั้นก็มาเก็บตั๋วแกเลยสะดุ้งตื่นจากฝันดีระหว่างยื่นตั๋วให้เจ้าหน้าที่แกนั้นก็เผลอทำภาพครอบครัวหล่นโชคดีที่ป้าตรงข้ามนั้นเก็บไว้ให้ก่อนจะชื่นชมว่าภาพครอบครัวของแกนั้นน่ารักมากได้ยินอย่างนั้นตาแกนั้นก็เล่ายาวเลยบอกว่าครอบครัวของแกนั้นเป็นครอบครัวใหญ่และแกกับภรรยาก็จะตั้งชื่อลูกๆทั้งห้าเป็นชื่อตัวละครโอเปร่าและตั้งแต่ภรรยาจากไปลูกๆก็จะพากันมาเยี่ยมแกทุกซัมเมอร์แต่รอบนี้แกกำลังจะเดินทางไปเซอร์ไพรส์ลูกด้วยตัวเองแถมแกยังส่งต่อรูปให้คนอื่นนั้นดูและบรรยายเรื่องครอบครัวไม่หยุดจนทุกคนก็แอบรำคาญพอแกเห็นอย่างนั้นก็เลยรีบหยุดพูดทันทีหลังจากนั่งรถไฟมาทั้งวันตามมาเตรโอแกนั้นก็ต้องนั่งเรือต่อเลยซึ่งแกนั้นก็อยากเก็บภาพบรรยากาศการเดินทางเอาไว้เลยไหว้วานให้คนบนเรือช่วยถ่ายภาพให้ซึ่งแกนั้นก็ต้องนั่งเรือทั้งคืนก่อนจะมาถึงเมืองของลูกชายคนเล็กสักที ระหว่างเดินทางไปที่อยู่ของลูกชายแกนั้นก็ได้เห็นว่ามีคนยืนแหกปากอยู่บนดาดฟ้าโวกเวกโวยวายพร้อมกับขู่ว่าจะขโมยเสาอากาศทุกคนแต่ชาวบ้านนั้นกลับพากันหัวเราะตาแกที่ไม่เข้าใจก็งงว่าทำไมพวกเขานั้นไม่แจ้งตำรวจชาวบ้านเลยบอกว่าไอ้หมอนี่คงสติไม่ดีขู่ไปงั้นแหละเผลอๆนั่นก็ปืนปลอมจากนั้นแกนั้นก็มาตามที่อยู่ที่ลูกชายนั้นเคยเขียนจดหมายส่งไปโดยแกนั้นก็กดกิ่งเรียกและพยายามผิวปากสัญลักษณ์ครอบครัวที่ใช้เสียงนี้ในการทักทายแต่คนในห้องพักที่ได้ยินกลับเป็นเสียงผู้หญิงพร้อมกับตะโกนด่าหาว่าแกนั้นเป็นโรคจิตตาแกเลยเดินออกมาจากตรงนั้นและได้เห็นชื่อของลูกชายที่จริงๆแล้วเขานั้นพักอยู่อพาร์ตเมนต์ข้างๆต่างหากและแกนั้นก็กดกิ่งเรียกอยู่นานแต่กลับไม่มีการตอบรับแกเลยยืนผิวปากอย่างดังเผื่อว่าอันวาโรลูกชายคนเล็กจะได้ยินซึ่งแกนั้นก็รออยู่นานเลยตัดสินใจไปที่มหาลัยของลูกแต่เจ้าหน้าที่นั้นก็เช็คว่าอันวาโรเขาได้ลาออกจากการเป็นครูที่นี่ไปนานแล้วก่อนจะหาเบอร์ของอันวาโรเอาให้ตาแกไปซึ่งตาแกที่ร้อนใจเลยยืนโทรมันตรงนั้นซึ่งมันนั้นก็มีแต่เสียงข้อความอัตโนมัติแกเลยฝากข้อความเอาไว้ว่าแกนั้นมาเซอร์ไพรส์และจะไปรอลูกที่หน้าหอพักจากนั้นตาแกน่ะก็เดินเตร็ดเตร่ไปรอลูกชายแต่จังหวะนั้นก็มีสาวขายบริการส่งเสียงเรียกตาแกให้มองมาที่ขาของเธอเท่านั้นแหละตาแกน่ะก็น่ารักเปิดขาของตัวเองโชว์บ้างทำเอาสาวน่ะก็หัวเราะชอบใจต่อมาตาแกน่ะก็ยังคงนั่งรออันวาโรอยู่อย่างนั้นจนแกที่อยากเจอลูกมากก็เห็นหน้าอันวาโรในวัยเด็กที่เดินน้ำมูกไหลมาแต่ไกลแกเลยเช็ดน้ำมูกให้ไอ้หนูนั้นก็ถามว่าพ่อนั้นเหนื่อยหรือเปล่าและพ่อนั้นหิวบ้างไหมซึ่งพ่อนั้นก็บอกอย่างมีความสุขว่าแกนั้นไม่เหนื่อยเลยแต่แกนั้นคิดถึงลูกมากซึ่งระหว่างที่ตาแกนั้นกำลังมีความสุขก็มีรถเปิดไฟสูงส่องหน้าจนแกนั้นก็ตื่นจากฝันดีซึ่งสุดท้ายแกนั้นก็ต้องเปิดห้องนอนแถมต่อรองกับพนักงานว่าแกนั้นอยากได้ห้องพักหมายเลขสิบสองเพราะสมัยที่แกนั้นเป็นหนุ่มแกเคยไปฮันนีมูนกับภรรยาและได้ห้องพักหมายเลขสิบสองเลยอยากจะย้อนวันวานสักหน่อยและพอเข้ามาในห้องพักแกนั้นก็ตั้งกล้องถ่ายภาพตัวเองและพูดคุยถึงภรรยาบนฟ้าว่าการเดินทางในครั้งนี้มันทำให้แกนั้นคิดถึงภรรยามากและอยากจะรวบรวมครอบครัวของเรามานั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาเช้าวันต่อมาตามัตเตรโอก็เช็คเอาท์แต่เช้าก่อนจะได้เห็นว่าชายสติไม่ดีคนเมื่อวานได้ทำลายเสาอากาศจริงๆด้วยและก่อนแกจะเดินทางไปอีกเมืองแกก็ฝากข้อความถึงอันวาโรหากว่าลูกนั้นเพิ่งกลับมาถึงห้องให้ลูกน่ะรู้ไว้ว่าพ่อนั้นมาเซอร์ไพรส์ลูกและตอนนี้พ่อกำลังมุ่งหน้าไปหาพี่ๆก่อนจะนัดให้ลูกๆไปกินข้าวด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวของเราจากนั้นตาแกที่ไม่รู้จะเดินทางยังไงเลยมายืนโบกรถมันกลางถนนแต่โชคดีที่มีคนใจดีให้แกนั้นติดรถไปด้วยซึ่งตาแกก็เอาแต่เล่าเรื่องครอบครัวจนโชเฟอร์นั้นก็ไม่อยากจะฟังผ่านไปครึ่งวันตาแกนั้นก็เดินทางมาถึงอีกเมืองแต่พอจะเดินเข้าไปข้างในเจ้าหน้าที่นั้นก็มาชาร์จตัวทำให้แกที่ตกใจก็ปล่อยของฝากนั้นร่วงลงพื้นหลานสาวตัวน้อยที่มองลงมาเห็นปู่เธอนั้นก็ตะโกนเรียกและพาปู่นั้นขึ้นมาชั้นบนก่อนที่พวกเรานั้นจะได้เห็นภาพว่าของฝากที่แกเตรียมมามันนั้นแตกละเอียดร่วงลงพื้นหมดแล้วแต่ตาแกนั้นกลับไม่รู้ตัว จากนั้นเราจะได้เจอกับคานิโอลูกชายคนกลางของคุณตาที่กำลังซ้อมกล่าวปราศรัยต่อหน้าผู้คนนับแสนที่เป็นภาพวอลเปเปอร์ซึ่งเขานั้นก็กล่าวอย่างคล่องและทำการแก้สคริปต์ไปในตัวจับเวลาอย่างดิบอย่างดีซึ่งพอมองออกไปที่นอกหน้าต่างคานิโอนั้นก็เซอร์ไพรส์เห็นลูกสาวนั้นเดินมากับพ่อซึ่งตาแกที่มองไปที่ลูกชายก็ทำให้แกเห็นเขายังเป็นเด็กน้อยในวันนั้นที่เขากำลังโบกมือทักทายแกอย่างสดใสทำให้แกนั้นก็ดีใจมากจากนั้นลูกชายนั้นก็พาแกมาทัวร์โบสถ์ที่กำลังสร้างใหม่โดยมีภรรยาของเขาคอยคุมไซต์งานที่นี่ตกค่ำวันนั้นคานิโอนั้นก็พาพ่อมาค้างที่บ้านเล่าเรื่องงานสวให้พ่อฟังว่าเขาในยุ่งมากเลยไม่ได้เดินทางกลับไปช่วงซัมเมอร์แถมในตอนนั้นเขานั้นก็มีสายเขาโดนเจ้านายน่ะเร่งงานเพราะอันที่จริงแล้วเขานั้นทำงานเขียนสคริปต์ให้สวไม่ได้เป็นสวอะไรทั้งนั้นพอที่มองเห็นลูกคุยโทรศัพท์ตึงเครียดแกนั้นก็เห็นใจแต่พอแกจะหยิบของฝากมาให้หลานตัวน้อยแกน่ะก็เพิ่งรู้ว่ามันน่ะได้แตกละเอียดยับเหลือแค่เพียงเศษเสี้ยวซากตุ๊กตาที่ทำมาจากน้ำตาลหลานตัวน้อยได้เห็นอย่างนั้นก็ไม่ได้ตื่นเต้นพร้อมชี้ให้ดูว่าที่ปู่เคยส่งให้พ่อมันยังวางอยู่เต็มบ้านไปหมดทำให้แกที่เห็นอย่างนั้นก็นิ่งไปก่อนจะหันไปมองหน้าคานิโออย่างเศร้าเช้าวันต่อมาพ่อนั้นก็ขอเดินมาส่งลูกที่ทำเนียบและบอกว่าแกนั้นอยากเห็นลูกนั่งอยู่ในรัฐสภาสักครั้งแต่คานิโอนั้นก็รีบอ้างว่าเขานั้นสายแล้วและโอกาสหน้าเดี๋ยวเขาจะพาพ่อเข้าไปข้างในพอได้เห็นว่าลูกนั้นมีหน้าที่การงานที่ดีแกนั้นก็ชื่นชมใหญ่เลยแถมยังวิ่งตามไปถ่ายรูปลูกชายเก็บเอาไว้ต่างจากคานิโอพอเดินผ่านพ้นประตูไปเขาก็ต้องรีบมาส่งงานให้เจ้านายไม่ได้นั่งในสภาอะไรทั้งนั้นจากนั้นตามาเตรโอก็จะเดินทางไปอีกที่ที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองของคานิโอมากนักแต่แกต้องเดินทางด้วยรถไฟใต้ดินและแกที่ไม่ทันได้ระวังตัวก็มีวัยรุ่นลากแกไปที่ลับสายตาพยายามขู่จี้ของมีค่าและมันก็ค้นเจอกล้องถ่ายรูปไอ้หมอนี่ที่อยากได้ของแพงกว่านี้เลยจัดการกระทืบกล้องของแกจนแตกละเอียดซึ่งตาแกที่เพิ่งถ่ายภาพการเดินทางและภาพครอบครัวมาหมาดๆมันก็ทำให้แกนั้นโกรธจัดตบไปที่หน้าไอ้โจรกระจอกราวยี่สิบทีจนมันน่ะก็หน้าสั่นดิกๆก่อนจะหางจุกตูดวิ่งหนีไปแต่จังหวะนั้นคนดันเข้าใจผิดคิดว่าตาแกเป็นพวกจี้ชิงราวซะเองทำให้แกนั้นก็ถูกส่งมาที่สอนอแต่โชคดีที่แกน่ะพ้นมลทินพอออกมาจากสอนอได้แกนั้นก็ได้ยินเสียงผิวปากที่คุ้นเคยและได้เห็นหน้าของคอสตาลูกสาวคนเล็กที่กำลังผิวปากทักทายพ่อทำให้แกนั้นก็ดีใจมองเห็นคอสตานั้นเป็นเด็กอีกครั้งพร้อมกับสวมกอดลูกสาวให้หายคิดถึงจากนั้นคอสตาก็จะพาพ่อไปที่บ้านของเธอโดยคานิโอนั้นก็มาส่งโบกมือลาพ่อก่อนที่เขาจะถอนหายใจไปเฮือกใหญ่ส่วนคอสตาเธอน่ะก็เล่าเรื่องงานของเธอให้พ่อฟังที่เธอน่ะทำงานเป็นซูเปอร์โมเดลเลยไม่ค่อยมีเวลากลับบ้านแต่ในตอนนั้นรถนั้นก็ติดอย่างหนักทุกคนเลยพากันลงรถไปดูและได้เห็นกวางตัวแก่ๆที่ดูกำลังจะสับสนยืนค้างอยู่กลางถนนทำให้ทุกคนที่มองดูก็พากันเห็นใจมันและเมื่อมาถึงบ้านของคอสตามันน่ะก็หรูหรามีสไตล์พอได้เห็นนั่นก็เป็นปลื้มที่ลูกน่ะเดินแบบหาเลี้ยงตัวเองได้ดีขนาดนี้แต่ระหว่างที่พ่อนั้นกำลังชมโน่นชมนี้คอสตานั้นก็สะดุ้งฮวกที่เธอนั้นลืมเก็บภาพเซ็กซี่ของตัวเองเพราะอันที่จริงแล้วเธอนั้นทำงานถ่ายแบบชุดชั้นในเซ็กซี่เธอที่กลัวพ่อจะรู้ความจริงเลยรีบทำลายหลักฐานทิ้งไป ส่วนพ่อที่ไม่รู้เรื่องก็ชื่นชมไม่หยุด ในคืนนั้นคอสตานั้นก็นอนไม่หลับเลยลุกไปนั่งเฝ้าพ่ออย่างรู้สึกผิดกระทั่งเช้าวันนั้นแกนั้นก็ตื่นมาได้ยินเสียงเหมือนคนน่ะทะเลาะกันแต่ที่ไหนได้มันเป็นเสียงของทีวีที่มีเด็กแบเบาะกำลังจ้องดูอย่างจริงจังโดยคอสตานั้นก็เขียนบอกไว้ว่าเด็กคนนี้คือลูกเพื่อนของเธอและเพื่อนก็จะมารับไปในช่วงเย็นเลยจะฝากพ่อดูแลสักประเดี๋ยวแถมไอ้หนูคนนี้ก็เอาแต่จ้องดูทีวีไม่หยุดพ่อแกน่ะนั่งบังไอ้หนูก็จะเอียงคอมองดูให้ได้แต่พอทีวีจบไปเท่านั้นแหละไอ้หนูนั้นก็ร้องกากตาที่ไม่รู้จะทำยังไงแกเลยตัดสินใจหันให้ไอ้หนูไปมองเครื่องซักผ้าแทนซึ่งไอ้หนูนั้นก็หยุดร้องทันทีแถมยังมองเครื่องซักผ้าอย่างเพลินซึ่งตาแกนั้นก็รอยันค่ำกว่าเพื่อนของคอสตาจะมารับเด็กคนนี้ไปส่วนคอสตาในตอนนี้เธอนั้นก็มาถ่ายแบบชุดชั้นในก่อนจะได้เห็นว่าแฟนเก่านั้นมาที่นี่เพื่อที่จะมาเจรจาคืนรถคืนราไปไม่นานก็มีนายหน้ามาคัดตัวเดินแบบที่จะจ่ายเงินเป็นดอลลาร์สาวๆที่ได้ยินก็ต่างพากันวิ่งออกไปคัดตัวต่างจากคอสตาที่นั่งตัดสินใจอย่างหนักซึ่งสุดท้ายเธอนั้นก็ไปคัดตัวและได้เดินแบบบนรันเวย์โดยมีพ่อนั้นมานั่งให้กำลังใจซึ่งแกนั้นก็อวดคนอื่นใหญ่เลยว่าคอสตานั้นเป็นลูกของแกเองแต่คอสตาที่เดินแบบอยู่นั้นเธอนั้นก็ดูลุกลี้ลุกลนแถมในตอนนั้นก็มีเด็กร้องกากอยู่หลังเวทีซึ่งพอเดินแบบเสร็จเธอก็รีบวิ่งกลับเข้าไปหลังเวทีก่อนที่ภาพตรงนั้นก็เป็นภาพที่เธอกำลังให้นมเด็กอแวะคนนั้นอยู่นั่นเองจากนั้นพ่อนั้นก็บอกลาลูกสาวเพื่อเดินทางไปเยี่ยมลูกชายคนโตและขอให้ลูกมาร่วมกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาด้วยกันและพอพ่อนั้นเดินทางพ้นสายตาคอสตานั้นก็ถอนหายใจไปเฮือกใหญ่ส่วนตามาเตรโอแกนั้นก็เดินทางด้วยรถไฟและทั้งโบกี้ก็เหมือนจะเต็มไปด้วยทัวร์คนวัยเกษียณแถมในตอนนั้นแกนั้นก็ยื่นตั๋วผิดดันไปยื่นรูปครอบครัวเจ้าหน้าที่เลยเจาะหางบัตรผิดไปด้วยโชคดีที่คุณป้าตรงข้ามนั้นซ่อมให้ก่อนป้าแกนั้นจะเล่าว่าครอบครัวของแกก็ต่างแยกย้ายกันไปทำงานนานๆทีน่ะจะมาเยี่ยมและสุดท้ายพวกเขาก็จะเลือกบ้านพักคนชราให้เราคิดว่ามันนั้นเป็นที่ที่ดีที่สุดจากนั้นตาแกนั้นก็เดินทางไปพร้อมคณะทัวร์วัยเกษียณที่ที่พวกเขาจะแวะทำกิจกรรมต่างๆซึ่งตาแกนั้นก็ชวนป้าเต้นรำแต่ด้วยความแก่ชราก็ทำให้แกนั้นเหนื่อยหอบแหกๆเลยมานั่งคุยชิวๆกับป้าคนสวยซึ่งป้าแกนั้นก็เล่าว่าตั้งแต่แกไปอยู่บ้านพักคนชราลูกๆนั้นก็ไม่ค่อยมาเยี่ยมนานๆทีเนี่ยจะโทรมาแค่โทรมาอาทิตย์ละหนสองหนแต่ถึงอย่างนั้นเราก็ต้องดำรงอยู่ต่อไปเช่นนั้นซึ่งตาแกที่ฟังจนจบแกนั้นก็แอบเศร้า เช้าวันต่อมาทั้งสองที่ไปคนละทางก็ต้องบอกลาแยกย้ายซึ่งตาแกนั้นก็ขอจุ๊บมือบอกลาโดยป้าแกนั้นก็ชื่นชมที่คุณตานั้นมีหัวใจที่สูงส่งจากนั้นตามาเตรโอก็ตรงมาที่หอซ้อมวงออเคสตราเพราะลูกชายคนโตเขานั้นเป็นนักดนตรีอยู่ที่นี่ซึ่งพอเดินเข้าไปแกนั้นก็มองหาลูกชายคิดว่าเขานั้นเป็น conductor แต่ที่ไหนได้ลูกชายนั้นเป็นมือกลองอยู่โน้นกลาโมที่มองไม่เห็นหน้าพ่อเขานั้นก็โบกมือทักทายและพ่อที่มองดูก็เห็นภาพเขาเป็นลูกชายตอนเด็กๆที่กำลังน่ารักจิ้มลิ้มเขาที่ยังไม่ถึงคิวตีกลองก็วิ่งมาทักทายพ่อซึ่งกลาโมนั้นก็บอกว่านี่เป็นการซ้อมใหญ่เพราะพรุ่งนี้เช้าเขานั้นต้องเดินทางไปที่สนามบินเพื่อไปแสดงดนตรีที่ลอนดอนซึ่งพอพูดจบเขานั้นก็สับลอยยี่วิ่งไปตีกลองต่อเลย หลังซ้อมเสร็จเขานั้นก็มาเดินเล่นกับพ่อแต่ท่าทางของกลาโมมันกลับเลิ่กลั่กมีพิรุธจนพ่อนั้นก็จับได้เขาเลยต้องบอกว่าเขาน่ะรู้อยู่แล้วว่าพ่อนั้นจะมาที่นี่พอคอสตานั้นโทรมาบอกเรียบร้อยก่อนที่เขาจะทำท่าทีเสียใจที่ไม่ได้อยู่พาพ่อเที่ยวที่นี่เพราะว่าเขาต้องไปเก็บของเตรียมตัวเดินทางซึ่งพ่อที่เข้าใจแกน่ะก็ไม่ได้ว่าอะไรและก่อนแกจะเดินทางไปหาลูกสาวคนโตแกนั้นก็ได้เจอกับไอ้หนุ่มวัยรุ่นที่เป็นหลานชายคนโตลูกของกลาโมนั่นเองไอ้หนุ่มที่ได้เจอปู่เขานั้นก็ดีใจพาปู่ไปแว้นเที่ยวเล่นเปิดหูเปิดตาแบบวัยรุ่นพร้อมกับเล่าให้ปู่ฟังว่าพ่อกับแม่ชอบทำตัวเป็นสุญญากาศใส่กันเดินผ่านกันเนี่ยก็เหมือนคนไม่รู้จักตาที่ได้ยินอย่างนั้นแกน่ะก็เพิ่งรู้ความจริงจากนั้นตามาเตรโอก็มาหาลูกสาวคนโตที่เธอนั้นมีชื่อว่านอมาดูมีฐานะมั่นคงซึ่งเธอน่ะก็ดูแลพ่อเป็นอย่างดีและดูจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นที่สุดแต่ในตอนนั้นแกน่ะก็ตื่นมาได้ยินที่นอมาน่ะทะเลาะกับสามีเพราะอันที่จริงแล้วทั้งคู่น่ะแยกกันอยู่แต่ฝืนมาทำเป็นครอบครัวต่อหน้าพ่อเท่านั้นซึ่งแกที่แอบฟังก็ได้ยินความจริงทั้งหมดทำให้แกนั้นก็เสียใจและแกที่รับไม่ได้เลยเดินโซซัดโซเซออกไปหาที่ซุกหัวนอนตามตึกร้างนึกถึงเรื่องราวต่างๆของลูกๆทั้งสี่คนก่อนจะได้เห็นภาพของนอมาในวัยเด็กที่เดินมาบอกความจริงกับพ่อว่าเธอกับสามีกำลังจะหย่ากันและเราทั้งคู่ก็ไม่ได้รักกันอีกแล้วพร้อมกับขอโทษที่โกหกพ่อมาโดยตลอดไม่นานเหล่าหนูน้อยทุกคนก็เดินเข้ามาพ่อเลยถามหาความจริงว่าทำไมพวกเขาต้องโกหกแกอย่างนี้และอันที่จริงแล้วคานิโอไม่ใช่สวใช่ไหมและเด็กอแวคนนั้นคือลูกของคอสตาใช่ไหมซึ่งคอสตานั้นก็ยอมรับและที่เธอน่ะไม่กล้าบอกพ่อเพราะว่าเธอน่ะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครคือพ่อของลูกส่วนกาโมนั้นก็บอกความจริงว่าเขาไม่ได้กำลังจะเดินทางไปแสดงดนตรีแต่ที่เขาต้องโกหกเพราะว่าเขาเนี่ยไม่อยากให้พ่อเจ็บปวดกับความจริงพวกนี้ซึ่งพ่อที่ฟังนั้นก็ร้องไห้ถามอันวาโรว่าตอนนี้เขาน่ะอยู่ที่ไหนแล้วเมื่อไรเขาจะได้เจอลูกสักทีและแกนั้นก็น้ำตาไหลพรากในเมื่อลูกๆต่างพากันโกหกเช่นนี้จะให้แกกลับไปบอกแม่ว่ายังไงได้ยินอย่างนั้นเหล่าไอ้หนูนั้นก็พากันหัวเราะบอกกับพ่อให้พ่อนั้นไปโกหกแม่ว่าพวกเรานั้นสบายดีได้ยินคำนี้เข้าไปพ่อนั้นก็ร้องไห้และตื่นขึ้นมาจากภวังค์ของแก ตัดมาเมื่อถึงเวลานัดกินข้าวรวมตัวครอบครัวมันกลับมีแค่กาโมกับคานิโอสองคนแต่ว่าพ่อนั้นก็พยายามมองบวกใครไม่มาน่ะก็ไม่เป็นไรเรากินกันสามคนก็ได้ก่อนจะให้พนักงานเสิร์ฟเป็นปกติทุกเมนูและแกนั้นก็พึมพำมองว่าอันวาโรป่านนี้คงไปติดคุกติดตารางที่ไหนสักแห่งและแกนั้นก็ไม่อยากรับรู้รอเจอเขาในวันที่ถูกปล่อยตัวละกันซึ่งพอได้ยินอย่างนั้นสองพี่น้องก็ตัดสินใจบอกความจริงว่าเมื่อหกเดือนที่แล้วมีคนพบศพของอันวาโรจมทะเลและสันนิษฐานได้ว่าเป็นการจบชีวิตตัวเองเพราะว่าเขาแบกรับความเดียวดายไม่ไหวได้ยินอย่างนั้นพ่อเนี่ยก็นิ่งไปก่อนแกน่ะจะปี๊ดแตกมองว่ามันนั้นเป็นเรื่องโกหกเพราะว่าแกน่ะเชื่อว่าจิตใจของอันวาโรแข็งแรงไม่มีทางปลิดชีพตัวเองแน่นอนและบางทีเขาอาจจะหายไปแค่เดือนสองเดือนไม่ช้าไม่นานคงกลับมาและตอนนี้แกจะขอรับรู้แค่ว่าเขานั้นยังมีชีวิตอยู่ก็พอ หลังจากรู้ความจริงหัวใจของตามาเตรโอก็แตกสลายแม้ว่าคนรอบข้างจะร้องรำทำเพลงแต่ใจแกกลับเงียบและเจ็บปวดไปหมดก่อนจะเห็นภาพของอันวาโรในวัยเด็กที่ถามว่าพ่อนั้นสบายดีหรือเปล่าแถมยังทวงค่าจ้างที่พ่อเคยจ้างให้ถอนผมงอกพอที่เห็นภาพเช่นนั้นมันก็ทำให้แกน่ะร้องไห้ออกมาจากนั้นแกน่ะก็เดินทางกลับชิชิลีทันทีและในตอนนั้นแกน่ะก็ทำภาพครอบครัวหล่นอีกแล้วสาวตรงข้ามเลยเก็บให้ชื่นชมครอบครัวของแกแต่แกก็ทำได้เพียงแค่ยิ้มตอบรับและไม่พูดอะไรอีกเลยหลังจากเดินทางมาได้สักพักแกก็ได้ฝันถึงภรรยาที่กำลังบรรยายความรักที่มีให้ต่อลูกๆในตอนนั้นเจ้าหน้าที่นั้นก็เห็นว่าตาแกนั้นนอนหมดสติไปเลยต้องรีบหามส่งโรงพยาบาลทันทีก่อนที่ตาแกนั้นจะตื่นมาพบว่าลูกๆทั้งสี่คนอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแกเลยพูดขึ้นมาบอกว่าสุดท้ายแล้วแกน่ะก็รวบรวมทุกคนไว้จนได้ก่อนแกนั้นจะเล่าแกทำงานเป็นข้าราชการสูติบัตรทำงานยันเกษียณแต่ความจริงแล้วแกน่ะมีความใฝ่ฝันอยากจะเดินทางให้ได้บ่อยๆแม้จะเพิ่งได้ทำตอนนี้ก็ตามและแกนั้นก็บอกอย่างเศร้าหากว่าอันวาโรนั้นกลับมาขอให้ลูกเล่าเรื่องการเดินทางของพ่อครั้งนี้ให้เขาฟังด้วยจากนั้นเมื่อตาแกเดินทางกลับมาที่ชิชิลีก็ตรงไปที่หลุมศพของภรรยาเล่าเรื่องการเดินทางให้ฟังและน่าเสียดายที่กล้องถ่ายภาพของแกนั้นมันพังแต่ถึงอย่างไรมันก็เป็นการเดินทางที่พิเศษและลูกๆของเราพวกเขาทุกคนสบายดีได้ทำงานที่รักมีครอบครัวที่อบอุ่นและพวกเขายังฝากความคิดถึงส่งผ่านมาให้แม่อีกด้วยก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับหนังที่เราได้นำมาสปอยในวันนี้แค่คิดว่ามีคนเฒ่านั่งรอนั้นเศร้าแล้วแต่หากวันนั้นไม่มีใครรอเราอีกแล้วนั้นเศร้ากว่าโดยภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดเจ็ด ดาวและหากว่าชอบก็อย่าลืมกดกรกตไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเจอกันใหม่เรื่องต่อไป